สวัสดีครับ วันนี้อ่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่ใช่วันนี้คลิปนี้ครับ เราจะมาดูนะครับว่า อ่าลูกวอลเลย์บอลนะครับ ลูกวอลเลย์บอล บางครั้งเนี่ยเราอยากให้เสิร์ฟให้ส่าย นะครับ หรือว่าทำอยากให้บอลเนี่ยลูกมันส่ายใช่ไหมครับลูกมันส่ายเนี่ย นะครับ มันมีเทคนิคยังไงนะครับ เอ่อถ้าเป็นปกติเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสิร์ฟมือล่างนะครับ เสิร์ฟมือล่างก็คือ อ่าเสิร์ฟแบบนี้หรือว่าจะเสิร์ฟแบบนี้นะครับ ถ้าเสิร์ฟมือบนก็คือแบมือแล้วก็เสิร์ฟถูกไหมครับ คราวนี้วิธีการกระแทกเนี่ยนะครับ มันก็มีผลส่วนหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง อ่านะครับ มีผลส่วนหนึ่งก็คือนะครับ เวลาที่เรากระแทกบอลปึ้งแล้วเราหยุดนะครับ บอลมันก็จะส่าย แต่นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคว่าจะทำไงให้มันส่ายมากขึ้นนะครับ โดยโดยปกติเนี่ยนะครับ เราจะเห็นจุกใช่ไหมครับจุกที่สูบลมครับ นะครับ เราจะเห็นจุกที่สูบลมเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะทำให้บอลส่ายเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราฝึกวิธีการกระแทกบอลมาแล้วนะครับ ด้วยมือล่างหรือมือบนก็แล้วแต่นะครับ เราฝึกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เวลาที่เราเสิร์ฟนะครับ เราดูจุกตรงนี้แล้วเราเสิร์ฟอัดไปตรงนี้เลยนะครับ หมายว่าเอามือกระแทกไปตรงนี้เลยปึ้งนะครับ กระแทกไปจุดนี้เวลาเสิร์ฟนะครับอ่ามันก็จะเป็นปึ้งอย่างนี้นะครับ แล้วบอลมันก็จะออกส่ายนะครับส่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็กำหนดจุดตกนะครับ ก็คือมันจะแบบ อ่าลอยแบบ ดูที่ทางยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รับเนี่ยก็จะรับ รับยากด้วยนะครับ ในอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ เทคนิคสั้นๆนะครับ เสิร์ฟที่ ตำแหน่งที่เราสูบลมนะครับ เป็นเทคนิคเทคนิคก็แล้วแต่จะเรียกยังไงก็ได้นะครับ แต่ลองเอาไปใช้กันดูนะครับว่ามันใช้ได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ